ไปไหนแต่เช้า
ไปเจอพี่ชายพี่อาร์ม
ยังไม่เข็ดอีกเหรอไปให้โดนครอบครัวฝั่งนั้นดูถูก
ก็มีแค่แม่เขานั่นแหละที่ตึงใส่ ย่าเขาก็ดี ส่วนพี่ชายเขาก็น่าจะ ดีเหมือนกัน
น่าจะ
อืมน่าจะ ออนไปก่อนนะ
เดี๋ยวเชิญคุณนั่งรอสักครู่นะคะ ฉันจะไปรับคุณอาร์มให้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณ
คุณ
นี่คุณตามมาหาเรื่องผมถึงบ้านเลยเหรอ
นี่บ้านคุณเหรอ
ถ้าไม่ใช่บ้านผมแล้วผมจะอยู่ที่นี่ได้ไง
อ้าวออน ไงพี่เอก อยากเจอแฟนผมไม่ใช่เหรอครับ
นี่แฟนแกเหรอ
นี่พี่ชายของพี่อาร์มเหรอคะ
ใช่ รู้จักกันไว้นะครับ
ไม่อยากรู้ว่าแกรู้จักกับลูกค้าพี่ด้วย
โลกมันกลมไหมครับพี่เอก ผมก็ไม่คิดนะว่าออนเนี่ยจะเป็นลูกค้าลงของพี่ด้วย เออ พี่เอก วันก่อนที่พี่เอกบอกว่ามีลูกค้ามาขายข้าวโพดที่ลงของพี่เอก แล้วหาว่าลงพี่เอกกดราคา ไม่ใช่ออนใช่ไหม สำลักเลยเหรอออน พี่ก็แค่แซวเล่นนะ
แกก็แซวไปอาร์ม ไม่ใช่ออนหรอก เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นสภาพก็ดูไม่ได้เลยเว้ย พูดจาเพ้อเจ้อเอาแต่โวยวาย คงไม่ใช่แฟนแกหรอก นั่งเงียบเรียบร้อยเชียว
แต่มันก็น่าแปลกนะคะ ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงเอาไปพูดได้ว่าลงพี่เอกกดราคา ถ้าไม่มีไฟ ที่ไหนจะมีควัน พี่เอกว่าไหมคะ
ถ้าเอาของดีมาขายพี่ มีหรือพี่จะไม่ให้ราคายุติธรรม แต่ถ้าเอาของไม่ดีมาสอดไส้ขายพี่ แล้วพี่จะให้ราคาได้ยังไง
ผมคงไม่เข้าใจเรื่องการค้าขายจริงๆนั่นแหละ ผมฟังพี่เอกกับออนพูดกันเนี่ย ดูเครียดมากเลยนะครับ ผมว่าเราอย่าเพิ่งคุยเรื่องงานกันเลยดีไหมครับ
พี่ไม่ได้เครียดอะไรแล้วอาร์ม พอดีญาติของผู้หญิงคนนั้นเขามาขอโทษพี่แล้ว และพี่ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร แต่พี่ก็นึกสงสารผู้หญิงคนนั้นเขานะ โตจนป่านนี้แล้วเว้ย แต่ไม่มีจิตสำนึก ตัดข้าวโพดรอบหน้าเอามาลงที่ลงพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่จะดูแลพิเศษเลย
พี่เห็นพี่เอกกับออนคุยกันได้แบบนี้ พี่ก็สบายใจหน่อย
ค่ะ ออนก็สบายใจเหมือนกัน มีอะไรหรือเปล่าคะพี่อาร์ม
พี่กำลังดู ว่าพี่จะแวะไปส่งออนทันไหม วันนี้พี่มีรายงานตัว
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวออนกลับเองได้
จะดีเหรอออน
เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ ออนกลับเองได้ค่ะพี่อาร์ม
ไม่ได้รบกวนเลย อีกหน่อยเดี๋ยวก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องเกรงใจหรอก
เออแต่ว่า
งั้นผมฝากออนด้วยนะครับพี่เอก ออน พี่ไปก่อนนะตอนเย็นเราเจอกัน
เชิญครับน้องสะใภ้อุตส่าห์เดินมาส่งถึงหน้าบ้านขอบคุณสักคำก็ไม่มี
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามันฝืนมากอ่ะไม่ต้องทำก็ได้นะ
คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันฝืน
มองมาจากดาวอังคารยังดูออกเลย
คุณต้องการอะไรจากฉัน
ก็ คำขอโทษมั้ง
ฝันไปเถอะ
นี่คุณ ทำกับผมแบบนี้คิดดีแล้วใช่ไหม ผมเป็นพี่ชายอาร์มมันนะ
แล้วไงล่ะ ถ้าคุณอยากให้ฉันนับถือก็ช่วยทำตัวให้มันน่านับถือหน่อยสิ ล้งของคุณกดราคาข้าวโพดฉันฉันจะต้องยกมือไหว้ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดราคาข้าวโพดฉันเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะแบบนี้เหรอ
คุณ
ทำไม
พี่รัน ใจเย็นๆสิพี่ ถึงขั้นสำลักเลยเหรอ
ไปไงมาไงพี่จำได้ว่าตาลฝึกงานอยู่ที่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
ก็ฝึกจบแล้วไงคะ แน่ รู้ด้วยเหรอว่าตาลฝึกงานที่ไหน
จะไม่ให้รู้ได้ยังไงก็ยายออนพูดให้พี่ฟังอยู่บ่อยๆ
พูดว่าอะไรเหรอคะ
พูดให้ฟังว่าสงสารคนไข้ของตาล ต้องมาเจอหมอนิสัยกระโจกกระเดกแบบนี้ จะไว้ใจรักษาต่อดีไหมเนี่ย
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ